สวัสดีครับ ผมนายณัฐพร ชินัทครับ สาขาพลศึกษาชั้นปีที่1ครับ วันนี้จะมาสาธิตและให้ ความรู้เกี่ยวกับการใช้ท่าดิวท่า CARIOCA ครับ โดยท่า
สำหรับท่า CARIOCA นะครับ ความหมาย เป็นท่าที่ใช้ในการออกกำลังกายหรือการฝึกซ้อมกีฬาพัฒนาความคล่องตัวและการเคลื่อนไหวด้านข้าง ในส่วนของความสำคัญของท่า CARIOCA นะครับ เป็นการพัฒนาความคล่องแคล่วว่องไวของร่างกายนะครับ 1. การพัฒนาความคล่องตัว 2. ฝึกการประสานงานระหว่างร่างกายส่วนบนและส่วนล่าง 3. เพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ 4. พัฒนาการทรงตัว 5. เพิ่มความเร็วครับ
โดยหลักการเคลื่อนไหวในท่า CARIOCA นะครับ หลักการเคลื่อนไหวในท่า CARIOCA เป็นการ เคลื่อนไหวที่ใช้ในกีฬาหลายชนิด เช่น ฟุตบอล บาสเกตบอล เทนนิส การฝึกเพื่อเพิ่มสมรรถภาพทางกายนะครับ โดย 1 เป็นการเริ่มต้น 2. ก้าวขาข้าม 3. สลับขา 4. หมุนสะโพกและลำตัว 5. เคลื่อนไหวต่อเนื่อง
โดยการสาธิตมีดังนี้นะครับ
กิจกรรมวันนี้นะครับคือจะเล่นเป็น2ทีมครับ เชิญชมได้เลยครับ
ประโยชน์ของท่า CARIOCA 1. พัฒนาความคล่องตัวและความเร็ว 2. เพิ่มความสมดุล 3. เพิ่มความยืดหยุ่น 4. พัฒนาการประสานงานระหว่างกล้ามเนื้อ 5. เพิ่มความแข็งแรงของขาและสะโพกครับ ข้อควรระวังของ CARIOCA 1. การอบอุ่นร่างกายก่อนฝึก เพื่อเตรียมร่างกายให้พร้อมต่อการฝึก 2. การเริ่มต้นอย่างช้าๆสำหรับมือใหม่ควรเริ่มต้นอย่างช้าๆ 3. การใช้พื้นที่ที่เหมาะสม 4. การใช้รองเท้าที่เหมาะสม 5. การรักษาท่าทางที่ถูกต้อง 6. การไม่ฝืนร่างกาย 7. การรักษาสมดุล การรักษาสมดุลเป็นสิ่งสำคัญเนื่องจากการเคลื่อนไหวของท่า CARIOCA ต้องการความสมดุลของร่างกายครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังคลิปนี้ครับ ขอบคุณครับ